มาถึงแล้วสำหรับพืชอันดับหนึ่งที่ ทุกอาจารย์ทุก YouTube ที่เขาสอนคือ แนะนำให้ปลูกคือกล้วยครับ กล้วยมีหลายสายพันธุ์ ท่านสามารถเลือกปลูกได้เลยที่สวนผมก็น้ำว้าเป็นหลัก มีประมาณ50กอ ก็ปลูกแล้วทิ้งเลยครับ รอดแค่ไหนก็เอาแค่นั้น นั่นคือกล้วยน้ำว้าที่ผมลงปลูกประเดิม นอกจากกล้วยน้ำว้าที่ผมปลูกแล้ว ผมก็จะมี กล้วยแปลกของผมหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งกล้วยหิน กล้วยมาฮอย กล้วยคาวินดิส กล้วยร้อยหวี กล้วยเทพพนม กล้วยไข่แฝด กล้วยด่างอินโด กล้วยเตี้ยประเภทต่างๆ กล้วย King of Red ซึ่งผมลงปลูกไว้เยอะมาก ทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ปลูกกล้วย เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกตอนแรกว่ากูรูอาจารย์ทุกๆท่านเขาก็แนะนำปลูกกล้วยเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงและก็เป็นพืชประเดิมสำหรับสวน ชาวโคกหนองนาทุกสวน คือดูได้เลยครับ ไม่แพ้มะพร้าว <laughs> ก็คือกล้วย ปลูกกันทุกสวน เพราะว่าสามารถจะเป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็นำมาปรับปรุงดินได้ โดยใช้ใบ ลำต้นที่เขาให้เครือแล้ว ตัดต้นตัดเครือแล้วก็เอาต้นมาใช้ในการบำรุงดิน และเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายครับ โดยการแยกหน่อเอาไปปลูก ซึ่ง เรียกอะไรการ ต้นทุนในการขยายพันธุ์ก็ ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ถ้าได้พันธุ์ที่มันตรงที่เราต้องการ เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ขยายหน่อต่อได้ทันที เขาถึงนิยมให้ปลูกกล้วยมาเป็นพืชพี่เลี้ยงพืชประเดิมประจำสวนสำหรับเกษตรกรมือใหม่ เพราะว่า มันมีอัตราการรอดที่สูง อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ว่ามีอัตราการรอดที่สูงทนแล้งได้ดีครับ การเอามาใช้ประโยชน์สำหรับกล้วยมีหลายอย่าง อันดับแรกเลยคือลูกเขาครับผลเขา สามารถจะมาแปรรูปเป็นอาหารเป็นขนมเป็นของหวาน ได้หลากหลายอย่างเลยครับ ซึ่งสามารถเอามาต่อยอดได้ ท่านจะขายเป็นกล้วยสุกเลยก็ได้ง่ายๆดี ถ้าท่านมีเยอะก็มาแปรรูปเป็นอาหารเป็นขนมหลากหลายชนิดได้เลย ก็ประโยชน์เขามีเยอะครับ ตั้งแต่ ยันลำต้นจนถึงปลีหัวปลีเขา ซึ่งเป็นพืชที่แนะนำให้ปลูกเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเกษตรกร การเริ่มต้นทำสวนครั้งแรก ทุกกูรูทุกอาจารย์เขาแนะนำ กล้วยเป็นอันดับแรกเลยครับสำหรับการประเดิมปลูกที่สวน แล้วก็ ท่านอาจจะดูว่าเป็นพืชง่ายๆ ก็ มองแบบนั้นจริงๆ ง่าย ๆครับ ก็คือประโยชน์เยอะตอนนี้ผมปลูกที่ผมบอกลงประมาณ 50 กอ ก็ประมาณรอดประมาณสัก 30 ถึง 40 กอ ก็ตอนนี้ผมตัดเครือไปขายทุกวันครับ เพราะว่าทานเองไม่ไหว ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว และก็ไม่มีเวลาที่จะแปรรูป ผมก็เลยไปตัดขายสุกเอาง่าย ๆ ดีครับ ก็เป็นพืชที่แนะนำให้ปลูกเป็นอันดับหนึ่งประจำสวนทุกสวนเลยครับ จบไปนะครับสำหรับพืชที่แนะนำให้ปลูก 10 ชนิด 10 อย่าง เป็นประเดิมเป็นการเริ่มต้นสำหรับเกษตรกรมือใหม่เหมือนผมนะครับไอ้นี่คือเอาจากสวนผมเองที่ผมลองมาปลูกแบบนี้ แล้วก็ได้ผลเหมือนที่ผมบอกไปแต่ละชนิด ผมอาจจะพูดประโยชน์ พูดเหตุผล ได้ไม่ได้ทั้งหมดก็ ท่านใดมีคอมเมนต์มีพืชอย่างอื่นที่เห็นว่าน่าจะปลูกก็ มาคอมเมนต์ ลงใต้คลิปแล้วก็เผื่อเพื่อน เพื่อนๆที่มาทำเกษตรด้วยกัน เห็นแล้วก็เอาลองเอาไปปลูกดู สำหรับพืช 10 ชนิดที่ผมแนะนำให้ปลูก ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ผมปลูกพืชเหมือนที่ผมบอกในคลิปเมื่อกี้ ผมปลูกที่เนี่ยเป็นร้อยชนิด ทั้งพืชสวนครัว พืชล้มลุกอย่างอื่น คือเราทดลองมา ให้ได้หลากหลายสายพันธุ์ให้มากที่สุด แล้วก็หาพืชที่เหมาะกับเราที่เราปลูกแล้ว มีอัตราการรอดสูง เราก็ไปลองขยายพันธุ์ แล้วก็ ลองไปปลูก แบบนั้น คือมันต้องมีพืชสักอย่างที่มันเหมาะกับเราที่ถูกกระจริตกับเรา ลักษณะนิสัยของเรา แล้วก็ เรียกไลฟ์สไตล์ของเราที่มาอยู่เราจะทำแบบไหน จะทำแบบในเชิงพาณิชย์ จะทำในแนวอินทรีย์เหมือนผม เพื่อจะเป็นเกษตรแบบยั่งยืนกสิกรรมแบบยั่งยืน ผมก็จะค่อยๆไป ค่อยๆ ปรับปรุงดินไป ผมคือพยายามจะปฏิเสธสารเคมีให้ได้เยอะที่สุด แต่ไม่ใช่ว่า ทั้งหมดอาจจะมีสารเคมีที่เราไม่สามารถควบคุมได้มาจากอาหารกินของเราที่เราไปทิ้งไปอะไร ก็ไม่ได้ว่าก็คือไม่ได้ต่อต้านไม่ได้อะไรนั้น แต่โดยหลักๆ ผมจะเน้นสายอินทรีย์ แล้วก็ปลูกแบบผสมผสาน เพื่อ การความยั่งยืน ในการใช้ชีวิตในบ้านปลายตอนที่เราแก่เฒ่าก็จะได้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องหาปัจจัยสี่ในเรื่องอาหารให้มากที่สุด ในวันที่แรงกายของเราเริ่มถดถอยลงไป เพราะผมไปดูในหลายเพจที่เกี่ยวกับ การลาออกแล้วมาทำเกษตรมาทำอะไรทำไมมันเหนื่อยอย่างงู้นเหนื่อยอย่างนี้ ก็เพราะบางท่านเนี่ยมาตอนเกษียณแล้ว แต่สำหรับผมมาในตอนที่ผมอายุ 48 ปีย่างเข้า 49 ก็ปีนี้ก็ 49 จะเข้า 50 แล้วก็ ผมถือว่า ผมคิดหนักประมาณ 5 ปีกว่าผมจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง ทิ้งเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เพื่อที่จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ เริ่มต้นใหม่เพื่อในวัยเกษียณที่มันมีความสุข ผมมองแบบนั้นนะ เพราะว่าทุกวันนี้ท่านจะเห็นว่ามีเหตุการณ์อะไรต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ทั้งเหตุการณ์จากธรรมชาติ เหตุการณ์จากสภาวะ เหตุการณ์จากด้านการเมือง เหตุการณ์ทางด้าน โลกภายนอก และก็โรคภัยไข้เจ็บที่มันหลากหลายที่มันเพิ่มขึ้นทุกวัน ผมก็เลยมองจุดนั้นทำอะไรที่เรา มาใช้ชีวิตที่ มันไม่ให้เดือดร้อนมาก เพราะว่าหนึ่งผมจะหยุดการดิ้นรนเพื่อที่จะไปหาเงินให้ได้เยอะๆแล้ว เพราะว่าผมมองแล้วผมไม่สามารถที่จะหาเงินได้เยอะแน่นอน ที่อายุผมยังมีชีวิตอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจมาหาอาหารดีกว่า เพราะ อย่างน้อยต่อให้ผมไม่มีเงินใช้ ผมก็ยังมีของกินในสวนผม ก็ถือว่าเอาง่ายๆ พูดภาษาบ้านๆผมไม่อดตายถ้าไม่มีเงิน ฉะนั้น ก็แล้วแต่ท่านจะคิดก็แล้วกันว่าท่านจะขยันหาเงินให้ได้ที่สุดให้มากที่สุด เพื่อที่จะไปใช้จ่ายในชีวิตบั้นปลายของท่าน ท่านลองฉุกคิดนิดนึงว่าท่านสามารถมีแรงที่จะหาได้ เท่าชีวิตที่ท่านเหลือ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าชีวิตแต่ละคนเรามันจะยืนยาวกันแค่ไหน แต่ผมมองว่าผมพอแล้วในการทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นงานประจำผม 30 ปี ผมพอแล้ว ผมกลับมาเป็นลูกชาวนาชาวไร่ สมัยเป็นเด็กที่ผม เคยทำในวัยเด็ก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ ผมก็ โดยคำสอนของพ่อแม่คือให้เป็นเจ้าคนนายคน ผมก็เรียนจบมา ผมก็ไปสอบไปได้เป็นข้าราชการไปได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมครั้งที่ 3 คือเป็นเกษตรกรธรรมดา เป็นคนธรรมดาในบ้านเราที่จะ มาปลูกต้นไม้มาอยู่กับต้นไม้ในบั้นปลายชีวิตก็ ลองแนะนำพืช10ชนิดนะครับ ที่ลองไปปลูกท่านมีคำแนะนำมีพืชชนิดไหนที่คอมเมนต์ก็มาใต้คลิปได้เลยครับ บ้านสวนอรพันธ์ยินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์ยินดีต้อนรับทุกการปรับปรุงคลิปนี้อาจจะยาวไปนิดหนึ่งแต่ก็ถ้าท่านดูจนจบคลิป ท่านก็ จะได้ไอเดียไม่มากก็น้อย ถ้าท่านมีไอเดียที่มันดีกว่า มาคอมเมนต์บอกเราได้ ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากเข้าไปรับชมคลิป แล้วก็ติดตามก็ให้ชั่วโมงให้ผ่าน YouTube ผมจะได้มีแรงที่จะทำคลิปต่อไป เพื่อมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามการรับชมครับ บ้านสวนอรพันธ์ขอบคุณมากครับ